เป็นนักร้องที่ชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะสำหรับไมค์ ภิรมย์พร และสำหรับตัวของไมค์ ภิรมย์พรเองนะคะ เขาก็มีเพลงที่โด่งดังมากๆด้วยเช่นกันนะคะ โดยล่าสุดนะคะ ไมค์ ภิรมย์พรบอกว่าพูดตรงๆว่าผมก็อยากจะเกษียณแล้ว เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดกับทางผู้ใหญ่แกรมมี่ คือเราอายุมากแล้วเรายืนอยู่บนเวทีมาเกือบจะสามสิบปีแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องเดินลงมา แต่เราเดินลงมาตามฝัน อีกฝันหนึ่ง เรื่องของการเป็นเกษตรกรส่วนหนึ่ง และอีกอย่างเรามาทำธุรกิจปลาร้าแซ่บไหม เราจะวางแผนเรื่องธุรกิจการสร้างแบรนด์ สร้างสินค้าและส่งออกไปต่างประเทศ คือเราส่งออกไปต่างประเทศประมาณนึงแล้ว แต่ในอนาคตถ้าเกิดเราทำได้สามารถส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดี ต่อยอดไปให้ถึงลูกสาวที่อยู่ที่ประเทศแคนาดา แต่ว่ายังไม่ได้ดูทิศทางของผู้ใหญ่แกรมมี่ ว่าเขาจะว่ายังไงกันบ้าง และไมค์ ภิรมย์พรนะคะ ยังบอกอีกว่าอย่ามีเวลาให้กับธุรกิจและอย่ามีเวลาไปพัฒนาเรื่องการเกษตร และไปเยี่ยมลูกที่แคนาดาด้วย อย่าให้เขามาต่อยอดธุรกิจให้พ่อ สิ่งที่ทำทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย เพราะเรามีลูกที่ต้องอยู่ในสังคมต่อไป เขาต้องเติบโตมาพร้อมที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสังคมได้ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะ ว่าทางผู้ใหญ่ของแกรมมี่เขาจะว่ายังไงนะคะ กับกรณีที่ไมค์ ภิรมย์พรนะคะ เขาจะออกจากการเป็นนักร้องนะคะ